ส่วนบันเทิงข่าวที่2เนี่ยเอาใจหนุ่มๆกันหน่อย
เออ
โดยเฉพาะพี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูความน่ารักนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาวแพตตี้อังสุมาลินครับ
ยังไง <chuckles> ค่ะ
กับลีลาในการปั่นจักรยาน
อืม
อีกคนหนึ่งฮะก็น่ารักไม่แพ้กันก็คือสาวเต้ยจรินพรฮะไปดูการ mix and match เครื่องประดับให้สวยแบบชิคชิคชิลๆแล้วก็ cool ๆด้วยฮะ
ค่ะ
Another one, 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 another one.
โอ้โหนี่สาวเต้ย
โอ้โฮ เกินไปมุ้ย <chuckles>
กินอะไรเนี่ยสวยเหลือเกินนะฮะนี่เป็นคลิปที่แบบว่าสนุกสนุกนะครับที่สาวเต้ยอัพลงใน
เอ อ
IG ส่วนตัวครับเริ่มต้นการ mix and match ด้วยกระเป๋าคล้องไหล่ครับตามด้วยสร้อยคอนะฮะ
ค่ะ เออ
กำไลข้อมือสร้อยข้อมือนะครับแหวนปิดท้ายด้วยตุ้มหูสุดแนวนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับครบก็โพสต์ภาพเท่ๆเก๋ๆซะหน่อยครับแค่นี้ก็ชิคๆชิลๆสวยแบบสาวเต้ยจรินพรแล้วนะครับนอกจากคลิป Mix and Match แล้วนะครับสาวเต้ยก็ขอระบายฮะที่เธอระบายเธอบอกว่าไปซื้อกางเกงมาใส่แล้วต้องเจอปัญหาแบบนี้โอ้โห
ค่ะ <chuckles>
ทำไมมันยาวเหลือเกินนี่นะฮะก็มีการโพสต์ภาพตัวเองยืนหน้ากระจกสวมกางเกงขายาวครับโอ้โหนี่ลากพื้นพร้อมแคปชั่นว่าทุกครั้งนี่ฮะกดกางเกงมานะฮะก็คือสั่งกางเกงมาเนี่ย
เห็นใจนะ เออ ค่ะ
ต้องเอากางเกงไปตัดขาทุกครั้งเลย
เออ
ใครคงเข้าใจหัวอกเกาบ้างนะฮะปลอกางเกงไม่ผิดมันผิดที่ขาฉันนะฮะ
โอ๊ยบีบมือนะ
งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงไซส์มินิเข้ามาคอมเมนต์เข้าใจสาวเต้ยเพียบทั้งกุ๊บกิ๊บปันปันแอรินแต่ที่แปลกแหวกแนวสุดก็คือพี่อุ๋ยบูดาเปสต์บอกว่าไม่ต้องตัดขากางเกงครับแบบนี้อินเทรนดีนะครับ
<chuckles> โอ้โฮ แต่มันจะเลอะนะ
แต่ก็อดเป็นห่วงถ้าไม่ตัดขากางเกงนะช่วงนี้หน้าฝนนะ
<chuckles> เดี๋ยวจะเลอะเทอะเอาได้
เดินไปตามต ลาดนี้
แหมเข้าใจนะเออ
กวาดทั้งถนนไปเลยนะครับ
จากเต้ยจรินพรนะ ความน่ารักของเรายังไม่หมดเท่านี้ เพราะว่าเราจะพาไปดูลีลาการปั่นจักรยานของแพตตี้ ที่ทำให้หลายคนโดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยใจละลายเลยทีเดียวค่ะ
นะฮะ
ไปดูกัน
나와 함께 꽃길만 걷자던 너의 얘기에 웃으면서 걷는 그 길 너무나 설레요.
โอ้โห ถ้าเป็นเราเนี่ยจักรยานอาจจะพังไปแล้วนะ
ครับ นี่ถ้าเป็นพี่นะสั่งแต่กาแฟดำฮะความหวานไม่ต้องดูจากหน้าจอข่าวติด้ปากเลยนะฮะ
เต็มแล ว เชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้ต้องแอบอมยิ้มอยู่ระหว่างดูแน่ๆเลย เพราะว่าคลิปเนี่ยแพตตี้เขาปั่นจักรยานเด็กสีชมพู ปั่นไปหันมามองยิ้มให้กับกล้องตลอด หรือว่ายิ้มให้ตากล้องก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
ซึ่งหลายคนเดาบอกเลยว่าไม่ยากใครถ่ายให้นะที่ทำให้แพตตี้ยิ้มขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่หวานใจอย่างพี่แดนวรเวทนั่นเอง
ครับ ครับ
นอกจากคลิปน่ารักแล้วแคปชั่นก็น่ารักไม่แพ้กันนะ แคปชั่นบอกว่าปั่นปั่นปั่นเข้าไปในใจเลยแหม่
โอ้โห
แหมอย่างนี้งานนี้ไม่รู้ว่าแน็กชาลีเห็นแล้วเดี๋ยวจะ cover อีกหรือเปล่า
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอหนุ่มแน็ก้ชาลีนี่ตลอดเลยนะเห็นสาวแพทเขาก่อนเลยใส่แบบทูพีซชุดเซ็กซี่ใช่ไหม
ไม่ได ตกลงใครเลียนแบบใครเนี่ย
แล้วก็บอกว่าใครเลียนแบบใครหนุ่มแน็กบอกว่านี่ฉันใส่มาก่อนนะสาวแพตตี้นี่ใส่มาทีหลังแต่พี่เห็นสาวแพตตี้ปั่นจักรยานแบบนี้พี่ก็อยากให้น้องเอ๋ยปั่นบ้างนะลองไหมอะ
กลัวพังไงนี่จักรยานเด็กไง
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ